ที่สองครับผมขบวนจากเทศบาลตำบลผาอินแปงโอ้ยสร้างพี่น้องสร้างสร้าง หนักบ่อีหลาหนักบ่ ฮ้อนบ่จ้า ฮ้อนอยู่จ้าอดเอาลูกอดเอา เทศบาลตำบลผาอินแปงพี่น้องคุณนะ ไปเบิงคนถือป้ายข้าวจุนพูนจินพีน เทศบาลผาอินแปงโอ้ผู้รอผู้ช่วยแท้ปะโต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  ฝั่งนี้ครับผม มาแม่นเทพบุตรเทพดาเอาลูก หันหน้ามานะโอ้ งามคักกำแน่อีพ่ออีแม่ก็เอ่ยข่าวจุดพูดจินพินโอ้ยอ่อนช้อน พูดนะ พุ่มเงินพุ่มทองเซินบรมสายาลักษณ์พี่น้องเอ๋ยรูปหล่อหล่อรูปสวยๆ พูดนะผู้เซินป้ายนะแต่ละคนนะ โอ้ รอบ่พี่น้องรอบ่พูดนะ ฝั่งนี้ก็สวยงามพระรามแปดจ้ะน้อยตัวอาบน้ำมาตีน้อยกับเปียกแท้ <laughs> เหียแตกเหียแตนลูกคุณนะโส เทศบาลผาอินเปงจ้ะสวยงามพระรามแปดจ้ะ คุณนะ นวดนะสูนวดนะสูเซ็กซี่จังสู <laughs> ผู้บ่าวรูปหล่อผู้สาวคนสวยจ้าสวยงามมากจ้า ดินแดนผ้าไหมงามจ้า สุดยอดจ้ะสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยจ้า <laughs> เสริงประยุกต์เสริงประยุกต์จากเทศบาลผาอินแปงจ้า โอ้ให้มีมีคนมีคนยุให้ให้พร้อม คนไล่จังพี่น้องคนไล่จัง อันนี้นางลำนางฟ้อนเพิ่นที่นี่นะ โอ้หมอลำเผินพี่น้องหมอลำเผิน เป็นหมอลำเผินเทศบาลผาอินแปงจ้ะ โอ้ยสวยงามพระรามแปดจ้ะ โอ้นางลำนางฟ้อนเป็นลำเผิน โอ้เมียแล้วเมียแล้วนางลำนางฟ้อนเมียแล้ว คุณนะ โอ้พระเอกนางเอกจ้ะพระเอกนางเอกจ้ะ สวยงามจ้ะสวยงามจ้ะ อาม่วนจังพี่น้องม่วนจัง ปาด คนไล่จังพี่น้องคนไล่จัง มนุษย์ต่างดาวก็มา มนุษย์ต่างดาวอะ โอ้มวนจังเด้อบุญบั้งไฟเอราวัณคนแตกก็พบพี่น้อง ว่าเพิ่นแสดงกันอยู่ตรง มีจุดแสดงอยู่สามจุด นำถนนนี่สองจุดแล้วก็เวทีกลางอีกจุดหนึ่ง ขบวนรถ รถบั้งไฟไหมรถผ้าแดงหนังไง ปาดพญานาคเจ็ดเสียนครับผม อืมสวยงาม ดูผาแดงนางไอครับผาแดงนางไอ รอเทวะสวยใช่ปะ สวยงามพระรามแปดจ้ะ